สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับการและร้านไลออนคาร์นะคะ วันนี้การมาเอาใจลูกค้าสายเกียร์ธรรมดากันบ้างนะคะ แล้วเป็นรถ SUV ที่เป็นเกียร์ธรรมดานะคะ ที่ลูกค้าเนี่ยโอ้โหถามการกันเยอะมากๆว่าคุณการมีเข้ามาบ้างไหมนะคะ ต้องการรถเกียร์ธรรมดานะ แล้วใช้ดีมากๆ ต้องรุ่นนี้เลยค่ะ คันนี้นะคะจะเป็น Toyota Fortuner นะคะ 2.5G เกียร์ธรรมดานะคะ แล้วคันนี้จะเป็นตัวโฉมสุดท้ายนะคะ ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็น All New ก็คือโฉม Midnight Shine นั่นเองนะ แล้วคันนี้เป็นปี 2015 เลย แล้วที่พิเศษมากๆเลยนะคะ การต้องขอย้ำเลยว่าคันนี้นะ ไมล์เพียงแค่ 60,000 โลเท่านั้นเข้าศูนย์ตลอดทุกระยะ แล้วเป็นรถมือเดียวจากป้ายแดงด้วยนะโอ้โห และที่สำคัญมากๆนะ สำหรับลูกค้านะออนไลน์นะคะ YouTube Facebook ของการเลยนะ สำหรับคันนี้เนี่ยการตั้งขายไว้ที่ 699,000 บาท ราคานี้นะคะสำหรับลูกค้าออนไลน์การไม่ขายค่ะ เพราะการลดทันที 40,000 บาทเลยค่ะ เพราะคันนี้สำหรับลูกค้าออนไลน์ การขายเพียงแค่ 659,000 บาทเท่านั้นนะคะโหการต้องบอกเลยว่าพิเศษมากๆสำหรับลูกค้าของการนะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับโปรโมชั่นจุใจแน่นอนขึ้นตามนี้เลยค่ะสำหรับลูกค้าที่ซื้อสดนะร้านการไม่บวกแวต 7% นะคะจ่ายเพียงแค่ 659,000 บาทเท่านั้นไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มนะคะ ก็คือฟรีแวต 7% ฟรีค่าโอนนะคะ ฟรีภาษีพรบปี 65 แล้วก็ที่สำคัญคันนี้จะได้ยางใหม่ปี 2020 พร้อมทีวีระบบสัมผัสด้วยนะคะโอ้โหคุ้มมากๆเลย เดี๋ยวสำหรับลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์นะพิเศษมากๆ เพราะคันนี้ฟรีดาวน์เลยค่ะ แล้วผ่อนเพียงแค่ 11,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะสูงสุดเอาไปเลยค่ะ 7 ปี แล้วดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียงแค่ 2.79% เท่านั้นโหได้รถสวยสภาพดี ไมล์น้อยเพียงแค่ 60,000 โลไปใช้นะคะ แถมซื้อสดก็ไม่บวกแวตจัดไฟแนนซ์ก็ฟรีดาวน์โหไม่รู้จะพิเศษยังไงแล้ว ลูกค้าอยากเห็นใช่ไหมคะว่ารถโฉมนี้โฉมหน้าแชมป์ของเราเนี่ยแล้วไมล์เพียงแค่ 60,000 โลเนี่ยจะสวยขนาดไหนเข้ามาดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวการจะพาดูภายนอกภายในนะ คันนี้เนี่ยเป็นโฉมที่ตึงตาตึงใจลูกค้าอยู่แล้วนะคะ เป็นโฉมยอดนิยมกันอยู่แล้วนะ โฉมหน้าแชมป์ของเรานั่นเองนะสำหรับคันนี้อย่างที่การบอกจะเป็น 2.5G เกียร์ธรรมดานะจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ประหยัดน้ำมันแล้วได้ เกียร์ธรรมดาอีกต่างหากนะคะนี่โฉมหน้าแชมป์เลย กระจังหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วไฟหน้านะคะด้วยรุ่นนี้เนี่ยจะมาด้วยไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัติด้วยนะคะโอ้โหออปชันนี้จัดเต็มจริงๆนะคะนี่การให้ดูเลย แล้วที่การบอกว่าเป็นโฉม Midnight Shine เนี่ยเพราะว่าเขาจะได้ตัวแม็กสีดำนะคะก็คือแม็กลมควันสีดำนั่นเองเป็นตัว Midnight Shine ตัวสุดท้ายนะคะ แล้วยางนะคะ ยางเป็นยางของมิชลินนะคะปี 2020 เลยทีเดียวโอ้โหแบบ รถก็สวยยางก็ใหม่นะแล้วยางเป็นของมิชลินด้วยนะคันนี้นะคะจะเป็นสีขาวนะคะแล้วอย่างหนึ่งนะคะสีเดิมๆด้วยโอ้โหสีไม่มีการสาดสีเลยนะคะคือสีสวยมากแล้วริ้วรอยน้อยมากๆจริงๆเพราะคันนี้ก็คือเจ้าของเดิมใช้ดูแลมากอย่างที่การบอกเป็นรถมือเดียวคันนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดาขับ2นะคะ นี่กระจกมองข้างก็จะมีไฟเลี้ยวด้วยนะจะมีกันสาดโตโยต้าเลยนะคะแล้วก็จะมีตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นมือจับชุดโครเมียมเหมือนกันนะคะจะกันรอยถ้าเราจับก็คือนี่นะกันรอยได้เลยนะคะแล้วบันไดนะคะก็จะได้บันไดสีดำนี่รถแบบขึ้นนี่สบายมากๆเลยนะคะเพราะว่า มีบันไดให้จะเป็นเด็กจะเป็นผู้สูงอายุสามารถขึ้นได้ปกติเลย การให้ดูเลยรถสีสวยมากๆนะคะคือใช้น้อยจริงๆนะโหด้วยรถแบบว่าปีนี้แล้วไมล์เพียงก็ 60,000 เนี่ยหาไม่ได้แล้วจริงๆนะลูกค้าท่านใดที่หาเกียร์ธรรมดาใช้อยู่แล้วเป็นตัว ของ Fortuner โฉมหน้าแชมป์ต้องไวนะเพราะปีนี้มาคันแรกเลยค่ะปีนี้เกียร์ธรรมดารุ่นนี้ยังไม่เคยมาเลยนะมาคันนี้คันแรกเลยนะแล้วมาทีก็สวยแล้วไมล์เพียงแค่ 60,000 เท่านั้นนะคะและที่การบอกก็คือจะมีตัวเซ็นเซอร์ นะคะจะมีเซ็นเซอร์หลังด้วยนี่เปิดก็ง่ายนะคะนี่ แล้วรุ่นนี้นะคะจะเป็น VN Turbo แล้วด้วยนะคะ จะได้เครื่อง 2.5 ประหยัดน้ำมัน แล้วจะเป็น7ที่นั่งนะคะ ส่วนคันนี้เนี่ยนะคะจะติดทีวี 2 จอ นี่การให้ดูในตัวของตัวน็อตก่อนดีกว่านะคะ ด้วยตัวน็อตนี่การแบบว่าให้ลูกค้าดูเลยนะคะ ตัวน็อตเม็ดอาร์คนะคะ เหมือนเดิมทุกจุดนะ คันนี้ไม่มีไขน็อตเลยสวยมากๆการให้ดูเลย แล้วเป็นเบาะกำมะหยี่นะคะ อันนี้จะเป็นเบาะเดิมจากป้ายแดงเป็นเบาะกำมะหยี่ทั้ง 7 ที่นั่ง แล้วที่สำคัญนะคะ นี่ลูกค้าเห็นไหมคะ พรมเข้ารูปให้รอบคันเลยค่ะ ทั้งคันเลยแล้วแบบอย่างดี มีข้างล่างอีกนะคะ ก็คือจะเป็นพรมเข้ารูปของ Fortuner อันนี้เลย แล้วการก็จะมีถ่ายของ Fortuner เข้าไปอีก แล้วอย่างที่การบอกคันนี้เนี่ยดูแลมาดีนี่เดี๋ยวการให้ดูตัวเบาะดีกว่าเบาะกำมะหยี่นี่คือแบบว่าแน่นมากๆนะคะ ใช้งานได้ดีมาก แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะนี่การให้ดูนี่เลย ปกติคือตัวครอบนะคะ ในส่วนของเบาะเนี่ยไม่มีใครเก็บไว้นะคะ แต่นี้คือแบบเก็บไว้อย่างดีเลย ลูกค้างงว่าเอ้ยคุณการอันนี้คืออะไรนะคะ เดี๋ยวการทำให้ดูเวลาพับเบาะนะคะ คือ Fortuner เนี่ยนะคะจะเป็นเบาะที่เวลาที่เราเก็บเนี่ยเขาจะไม่ใช่พับอย่างเดียวนะคะ แต่เขาจะเป็นระบบแขวนด้วยนะคะ คือเมื่อเราพับเสร็จปุ๊บนะคะ เราก็ดึงตรงนี้นะคะ ดึงเนี่ยนี่ตรงนี้นะคะ เพื่อที่ให้เขาปลดล็อกนะ พอเขาปลดล็อกเสร็จเนี่ยเราก็จะเอามาแขวนไว้ตรงนี้นะคะ ก็คือแขวนแยกซ้ายขวา พื้นที่ตรงนี้ก็จะไว้ใช้งานนะ หรือลูกค้าบางท่านบอกเอ้ยแขวนไว้เท่านี้ก็พอนะคะ ก็ได้เหมือนกัน แล้วตัวนี้นะคะก็จะไปปิดในตัวล็อกนะคะเพื่อที่จะไม่ให้เป็นหลุมนี่โอ้โหแบบ ต้องบอกเลยนะคะ แทบไม่มีใครเก็บอันนี้ไว้เลยนะคะ น้อยมากที่จะเก็บเอาไว้ โหแล้วสวยมาก เดี๋ยวการพาไปดูข้างในดีกว่านะคะ ว่าไมล์เพียงแค่ 60,000 โลที่การบอกเนี่ย คันนี้จะใหม่ขนาดไหนไปดูกันค่ะ นี่นะคะคือภายในที่การบอกนะคะ เดี๋ยวการสตาร์ทรถให้ดูดีกว่านะคะ โห เครื่องแน่นมากนะคะ เสียงแบบว่าดีมากๆนะเดี๋ยวการจะให้ดูทีละอย่างดีกว่า ลูกค้าจะได้ดูกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ นี่โอ้โห เสียงมาเลยเห็นไหมคะ เริ่มต้นด้วยตัวเบาะดีกว่านะคะ เบาะเนี่ย นะคะเดี๋ยวการให้ดูเบาะก่อนนะคะเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะกำมะหยี่ทั้ง7ที่นั่งนะคะอันนี้จะเป็นเบาะเดิมจากป้ายแดงนะคะเบาะเขาจะเป็นลายสวยมากนะคะจะเป็นลายกำมะหยี่นะคะแล้วจะเป็นสีน้ำตาลอ่อนแล้วตัดด้วยสีน้ำตาลเข้มนะคะอันนี้คือสวยมากๆแล้วนั่งคือนุ่มมากๆนะด้วยเบาะกำมะหยี่ข้อดีของเขาก็คือนั่งแล้วจะนุ่มนะการให้ดูเลยริ้วรอยน้อยมากๆด้วยตัวคอนโซลเองนะคะริ้วรอยนี่แทบไม่มีจริงๆคือเขาดูแลรถได้แบบว่าต้องยอมรับจริงๆค่ะคือเจ้าของเดิมดูแลรถดีมากนะคะแล้วด้วยคอนโซลเนี่ยนะคะปกติรุ่นนี้นะคะจะเป็นแบบหน้าจอเป็นวิทยุนะคะแต่อันนี้เนี่ยเปลี่ยนมาแล้วนะคะจะเป็นหน้าจอทีวีนะคะก็คือระบบสัมผัสเราสามารถ เชื่อมต่อ USB ก็ได้นะคะดูหนังฟังเพลงใส่แผ่นก็ได้แล้วก็ฟังวิทยุก็ได้เหมือนกันนะคะเชื่อมต่อ โทรศัพท์มือถือหรือเชื่อมต่อบลูทูธก็ได้เหมือนกันนะโอ้โหอันนี้คือข้อดีและอย่างหนึ่งนะคะทีวีนะคะทีวีเนี่ยมีอยู่2จอนะคะคือทีวีตรงนี้แล้วก็ทีวีเพดานนะคะ ได้เลยทีวี2จอแล้วนี่ข้างล่างก็จะเป็นในส่วนของแอร์นะคะแอร์เนี่ยพัดลมเราจะหมุนเอาขนาดไหนก็ได้ความเย็นเท่าไหร่ก็ได้อุณหภูมินะคะ นี่คือข้อดีเลยและอย่างหนึ่งที่การบอกนะคะอย่างคันนี้ นี่เกียร์ธรรมดาค่ะที่ลูกค้าหลายๆท่านหากันเลยรุ่นนี้ว่าเอ้ยคุณการมีเกียร์ธรรมดาหรือเปล่านะเพราะว่าแบบว่าลูกค้าบางท่านเนี่ยชอบขับเกียร์ธรรมดามากนะคะแล้วนี้เบรกมือนะคะลูกค้าดูเลยริ้วรอยอะไรน้อยมากนะคะคือที่ไว้ของที่อะไรคือแบบว่าจัดเต็มมากๆแล้วการให้ดูไมล์ดีกว่านะคะอย่างคันนี้เนี่ยไมล์เพียงแค่ 60,000 โลเท่านั้นนะคะนี่การแบบว่าพยายามให้ลูกค้าดูเลยนะคะนี่หน้าปัดก็จะขึ้นเลยนะคะว่าถ้าเราไม่คาดเข็มขัดใส่เบรกมือนะคะหน้าจอหน้าปัดเขาสวยมากนะคะแล้วพวงมาลัยนะคะก็จะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันก็คือปรับลดเสียงพวกนี้ตรงนี้ได้นะทางด้านขวามือ นะคะอย่างที่การบอกทางด้านขวามือเนี่ยนะคะก็จะเป็นกระจกปรับไฟฟ้านะคะนี่กระจกปรับไฟฟ้าอยู่ตรงนี้นะคะก็คือไม่ต้องใช้มือปิดนะคะเราสามารถที่จะปรับไฟฟ้าตรงนี้ได้เลยแล้วก็เป็นไฟหน้านะคะส่วน ทางด้านประตู นี่โอ้โหแบบไม่มีริ้วรอยเลยดีกว่านะคะริ้วรอยแบบน้อยมากนะคะ คือต้องยอมรับเลยว่าดูแลรถได้ดีจริงๆนะคะส่วนอันนี้จะเป็นเซ็นทรัลล็อกนะแล้วก็จะเป็นกระจกขึ้นลงนี่มีแบบว่าครบเลยนะคะออปชั่นเขาครบจริงๆคันนี้ เดี๋ยวการให้ดูดีกว่านะสำหรับอย่างที่การบอกคันนี้นะคะ ฟรีภาษีพรบปี 65 ให้ 1 ปีนะคะแล้วก็ คันนี้เข้าศูนย์ตลอดนี่คือใบเข้าศูนย์ของโตโยต้านะคะ คือเข้าอีกทีเนี่ยสามารถลูกค้าถ้าซื้อไปจะเข้าศูนย์หรือจะถ่ายเปลี่ยนน้ำมันเครื่องข้างนอกก็ได้เหมือนกันนี่เขาเขียนไว้ที่ 67,000 กิโลก็สามารถถ่ายเปลี่ยนน้ำมันเครื่องได้แล้วนะคะเป็นของโตโยต้าด้วยนะคะอันนี้คู่มือการใช้งานนะคะ เอกสารคู่มือการใช้งานพวกโตโยต้าพวกอะไรก็อยู่ครบทั้งหมดนะคะส่วนในส่วนของทีวีนะคะเราก็จะมี ในส่วนของรีโมทนี่การให้ดูเลยนะจะเป็นรีโมทหน้าจอหรือรีโมท ทีวีเพดานเดี๋ยวการจะพาไปนั่งข้างหลังดีกว่าแล้วก็เดี๋ยวจะให้ดูในส่วนของทีวีเพดานกันนะคะเพราะคันนี้เนี่ยเขาติดทีวีมา2จอ คือข้างหลังแบบว่าสวยมากลายเบาะสวยจริงๆนะคะแล้วการให้ดูพรมเข้ารูปเลยนะคะคือพอเขาใช้สีครีมสีอ่อนเนี่ยมันเข้ากับตัวรถมากๆนะการให้แบบขยับให้ลูกค้าดูนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะอย่างที่การบอกคือคันนี้นะคะ มีทีวีอีกจอหนึ่งก็คือข้างบนนะคะเปิดยังไงนี่อันนี้เปิดไฟนะคะเราสามารถเปิดไฟได้เลยแล้วก็เปิดนี่ เราจะดูหนังฟังเพลงอะไรเปิดได้เลยนี่เปิดสวิตช์ตรงนี้ นะคะคือเราเวลาเราจะดูอะไรใช่ไหมคะข้างหน้าใส่แผ่นเราก็สามารถที่จะดูได้ตรงนี้เลยนะคะแล้วก็ จะเปิดจะปิดอะไรคือได้หมดนี่นะคะโหดีมากแล้วแอร์นะคะแอร์ก็คือ ปรับตรงนี้ได้เลยคนข้างหลังไม่ต้องกลัวร้อนเลยนะคะปรับแอร์อะไรตรงนี้ได้เองเลยนะคะแอร์ก็จะเป็นแอร์3ตอนเลยไม่ร้อนด้วยนะคะ แล้วถ้าสมมติเรานั่งกันแค่2คนนี่มีที่เท้าแขนด้วยแล้วเบาะกำมะหยี่อ่ะข้อดีของเขาก็คือมันจะทำให้เวลาเรานั่งเนี่ยเรารู้สึกว่ามันนุ่มนะคะแล้วมันจะไม่ ดูดขาเราเหมือนกับเบาะหนังนะคะคืออันนี้คือข้อดีของเบาะกำมะหยี่นะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาที่เราเข้าไปแถวที่3นะคะก็ง่ายเหมือนกันนะตัว Fortuner เนี่ยเวลาเข้าแถวที่3เนี่ยไม่ยากเลยนะคะเดี๋ยวการทำให้ดู นี่นะเราก็ง้างนะคะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าเราเลื่อนนะคะเราจะข้ามไปก็ได้หรือจะยกนะคะนี่เราง้างตรงนี้แล้วก็ยก อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะคือเราจะข้ามไปเลยโดยที่ไม่ยกอันนี้ก็ได้ถ้าใส่กางเกงแต่ถ้าสมมติว่าลูกค้าบางท่าน ใส่กระโปรงเราก็ ยกแบบนี้แล้วก็เดินเข้าไปนั่ง โหง่ายมากและแถวที่3นั่งได้จริงๆนะคะเบาะเขานั่งได้หรือเราบอกว่าเอ้ยเราจะแขวนเราจะให้เด็กนั่งก็ได้เหมือนกันไว้ชากาแฟตรงนี้แอร์ก็เป่าหน้าเลยนะคะไม่ต้องกลัวร้อนกันเลยนี่การนั่งให้ดูเลยนะคะมันนั่งได้จริงๆหรืออย่างที่การบอกคือด้วยรถอเนกประสงค์7ที่นั่งเนี่ยนะคะมันสามารถใช้งานได้แบบว่าครบวงจรจริงๆอย่างนี่เดี๋ยวการให้ดูดีกว่าเวลาถ้าเราจะลง ง่ายเหมือนกันนะคะแล้วก็ปิดตรงนี้ปุ๊บ ง้างขึ้น แค่นี้เองแล้วเราก็ขึ้นมานั่ง นี่ ง่ายมากปะไปเที่ยวกันได้เลย <laughs> นี่เลยนะคะและอย่างหนึ่งนะคะสำหรับรถ7ที่นั่งเนี่ยนะคะคือประโยชน์เขาเยอะมากๆการต้องบอกลูกค้าก่อนบางลูกค้าบางท่านบอกเอ้ย7ที่นั่งเนี่ยตัว SUV จะซื้อไปทำไมนะโอ้โหอเนกประสงค์มากๆไม่ว่าจะเป็นลูกค้าที่ค้าขายนะคะจะพับเบาะทั้งหมดแล้วก็ไว้ของที่จะค้าขายเพื่อไม่ให้โดนฝนลูกค้าบางท่านชอบเที่ยวนะด้วยรถที่เป็น7ที่นั่งเนี่ยเวลาที่เราไปเที่ยวไหนมาไหนนั่งได้7คนบางทีเนี่ยเผลอๆเราเอาไปแค่คันเดียวก็พอนะคะสามารถเที่ยวได้ทั้งครอบครัวโอ้โหเมาท์มอยคุยกันมีความสุขแล้วอย่างหนึ่งนะคะสำหรับบางท่านที่ชอบเปลี่ยนเกียร์สับเปลี่ยนเกียร์เชนเกียร์เองเวลาขึ้นเขาเวลาอะไรเวลาไปไหนมาไหนแล้วเกียร์ธรรมดามันได้ความประหยัดด้วยแล้วได้ความอึดความทนนะคะเพราะตัวเกียร์เนี่ยจะไม่มีปัญหาเลยนะคะคือลูกค้าที่ใช้เกียร์ธรรมดาอยู่อย่างเช่นพวกกระบะเนี่ยจะรู้เลยว่าโอ้โหเกียร์ธรรมดานี้แบบอึดมากนะคะใช้คำว่าโคตรอึดกันเลยดีกว่านะคะแล้วเหมาะสำหรับลูกค้าที่อาจจะใช้ในต่างจังหวัดชานเมืองนะคะแล้วก็ไปเที่ยวไหนมาไหนได้สบายเลยแล้วรุ่นนี้นะคะการขอย้ำเลยว่าหายากมากๆเพราะอย่างการเนี่ย ปีนี้เนี่ยทั้งปีนะคะนี่เดือน10แล้วนะคะเพิ่งจะเข้ามาคันนี้คันแรกเองนะคะหายากมากนะและยิ่งเป็นโฉมหน้าแชมป์ที่เป็นเกียร์ธรรมดาเนี่ยโอ้โหลูกค้านี่คือหาใช้แล้วการหาให้ไม่ได้เลยนะคะ นานๆทีจะเข้ามาแล้วฟลุกมากที่เข้ามาแล้วสวยขนาดนี้แล้วไมล์เพียงแค่ 60,000 โลเองนะคะอยากจะให้ลูกค้าที่หารุ่นนี้อยู่เข้ามาดูการบอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะเดี๋ยวการจะพามาดูรูปภายในนะแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูห้องเครื่องว่าคันนี้เนี่ยที่การย้ำว่าใช้น้อยใช้น้อยเนี่ยห้องเครื่องจะสวยขนาดไหนไปดูกันค่ะ เดี๋ยวการพามาดูห้องเครื่องกันดีกว่านะคะ ว่าคันนี้เนี่ยนะคะ ห้องเครื่องจะใหม่ขนาดไหนนะ ยกขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็เอาเสาตั้งนะคะ นี่ ก็ นะเดี๋ยวการจะไล่ดูให้ดูน็อตกันก่อนดีกว่านะคะ นี่การให้ดูน็อตดูเม็ดอาร์คดูฝากระโปรงนะคะ แล้วก็จุดต่างๆเลยนะคะลูกค้าจะได้ตัดสินใจได้เลยว่าที่หารถเกียร์ธรรมดาของ Fortuner เนี่ยนะคะ สภาพคันนี้เนี่ยการบอกเลยว่าถ้าในตลาดนี้โอ้โหให้เป็นอันดับแรกๆต้นๆเลยสำหรับคันนี้นะคะ นี่การให้ดูเลยน็อตเม็ดอาร์คอะไรเดิมทุกจุดนะคะคันนี้ไม่มีการไขน็อตเลยและสภาพสวยเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะการขอย้ำลูกค้าก่อนว่าเป็นเครื่องยนต์ดีเซล เกียร์ธรรมดา 2.5G หรือ 2,500 ซีซี 144 แรงม้านะคันนี้ก็จะได้แรงม้าเยอะเลยก็คือ 144 แรงม้าไม่มีอืดเลยนะแล้วสำหรับตัว Fortuner เองนะคะการต้องให้ดูเลยนี่ เพจตรงนี้นะคะต้องมีนะนี่การให้กล้องแพนมาเลยเพจตรงนี้ต้องมีนะคะแล้วไม่มีการไขนะคะร่องรอยก็คือห้ามไขนะห้ามบูบี้ห้ามยุบทั้งสิ้นเลยนะคะนี่การให้ดูเลยอันนี้เขาจะบอกเลขตัวถังเลขเครื่องอยู่ข้างๆนี้เลยนะคะ การให้ดูเครื่องโหเครื่องใหม่มากนะเครื่องใหม่จริงๆ คือแบบว่า สวยมากอะ่ะ คือถ้าเป็นรุ่นโฉมหน้าแชมป์การต้องขอยอมรับเลยว่าคันนี้สวยจริงๆนะคะ แล้วเวลาเอาลงก็ไม่ยากเลยนะคะ นี่ปึ๊บ ปล่อยเลย เป็นยังไงกันบ้างคะ การพาไปดูภายนอกภายในห้องเครื่อง โอ้โห วนทั้งคันและนะจุใจกันไหมคะ แล้วการต้องย้ำเลยว่าคันนี้สวยจริงๆนะคะสำหรับลูกค้าที่หาโฉมหน้าแชมป์เกียร์ธรรมดาที่ขับไปไหนมาไหนสนุกมากๆ ต้องคันนี้เลยค่ะ ทั้งสนุกทั้งประหยัดแล้วก็ไมล์น้อย โอ้โห หนีไม่พ้นจริงๆนะคะสำหรับคันนี้เป็น Toyota Fortuner นะคะ 2.5G เกียร์ธรรมดา ปี 2015 นะคะ จะเป็นโฉมสุดท้ายก่อนที่จะเปลี่ยนเป็น All New นะคะ และคันนี้นะคะ ไมล์เพียงก็ 60,000 โลเท่านั้น 60,000 นะคะ แล้วการขายนะที่การย้ำให้ลูกค้าสำหรับลูกค้าออนไลน์เท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้เนี่ยการตั้งขายอยู่ที่ 699,000 การไม่ขายอ่ะสำหรับลูกค้าของเราต้องพิเศษเท่านั้นนะลดทันที 40,000 บาทเลยค่ะ เพราะการจะขายเพียงแค่ 659,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าออนไลน์ของการนะโอ้โหได้รถสวยราคาก็พิเศษ โปรโมชั่นก็พิเศษนะคะ แล้วเป็นรถที่หายากมากๆนะคะ ต้องไวนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะง่ายมากๆเลยค่ะ เพียงแค่ inbox เข้ามาหาการไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Line นะคะ หรือจะโทรเข้ามาหาการก็ได้การดูแลลูกค้าทุกช่องทางเองเลยนะ และสำหรับลูกค้าบอกว่าเอ้ยอยากจะมาดูคันนี้ที่ร้านทำยังไงง่ายมากๆนะคะ เพียงแค่ search ใน Google Map ว่าไลออนคาร์รถมือสองนะคะ การปักหมุดไว้ตรงนี้เลยค่ะ ลูกค้าเข้ามาได้เลย หรือจะง่ายๆนะคะ ร้านการอยู่ตรงเส้นกาญจนาภิเษกบางแคนะ แถวสมาคมชาวปากใต้ ลูกค้าสามารถโทรสอบถามเส้นทางการได้เลยนะ และที่สำคัญนะคะสำหรับช่วงโควิดนี้ช่วงที่เราต้องช่วยกันมากๆนะคะ ร้านไลออนคาร์ก็ไม่พลาดนะคะสำหรับลูกค้าที่น่ารักของเราทุกท่านนะคะ การมีโปรโมชั่นส่งฟรีทั่วประเทศไม่เสียค่าใช้จ่ายนะคะ ทางร้านไลออนคาร์จัดการให้ทั้งหมดนะ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่เหนือใต้ออกตกหรือ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ การต้องบอกเลยว่าไม่ต้องห่วงค่ะ ซื้อรถได้ทุกคันไม่ว่าจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์แถมบริการส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านโอ้โหพิเศษมากๆ และก่อนที่เราจะส่งรถให้ลูกค้านะคะเราจะทำการล้างขัดสีเคลือบสีฉีดยาฆ่าเชื้อโควิดเชื้อโรคต่างๆ ไม่ต้องกลัวค่ะ ได้รถสวยสภาพป้ายแดง แถมปลอดเชื้ออีกต่างหากโอ้โห ไม่คุ้มก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะคะ ให้ของแถมให้รถสวย แถมแบบส่งฟรีอีกนะคะ ครบจริงๆ และสำหรับลูกค้าที่ติดตามรบกวนกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะคะ แล้ววันนี้การรีวิวคันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ ต้องไวนะคะ เพราะว่าเกียร์ธรรมดานานๆจะเข้ามาทีสำหรับเดือนนี้นะคะ เดือน 10 แล้วนะคะ เพิ่งจะเข้ามาคันแรกเองนะคะสำหรับเกียร์ธรรมดานี้หายากด้วยและได้สภาพสวยๆ แบบนี้ไปใช้คุ้มมากๆนะ วันนี้การขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ